บสวัสดีท่าน หมอลำเพิ่น
สวัสดีค่ะ
คนสวยพร้อม จังใดน้อการล่ำการร้องมากคู่มือนี่ ล่ำมาแต่อายุเท่าใด
แต่อายุพุ่นสิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
อืมแล้วก็ลำลำมานี่ก็มาเอาเอาผัวแล้วก็ได้ลูกแล้วก็บ่ได้ไปน่ะนะ
บ่จ้ะ เออ บ่เฮ้ย
บัดนี้แง่นขนาดแง่นลำแล้วเฒ่ามาแล้วเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตแล้วหลุดลำเล่นลำหวดไปงานนั่นงานนี่ลำ
เออเออแม่น
ร้องเพลงพ่อมยายก็ได้มักม่วนนะ
เออมันมักม่วนเนาะ
เออ
แต่ว่ามื้อนี้ สิมาล่ำเพิ่นฟังแม่นบ่
ลำอยู่จะก่อนหนึ่ง
เอออ้าว
ข้อก็บ่ดีอยู่
เออ
ข้อเหี่ยว
อ้าวท่านผู้ชมเอ้ยแต่ท่านผู้ฟังกะ ฟังหมอลำเพิ่นสิลำให้ฟังเด้อจ้ะเด้อหมอลำเพิ่นชื่อหยังกะสวัสดีเพิ่นซะแล้วก็เว้า
ลองมือเนาะ นาง แม่แต๋วเด้อ
เออเออเอาเว้าไปหั่น
แม่แต๋วพ้นละหงบ่
โอ้ เอออ่ะอย่าดอกแม่หยังกะอ้าว เอา
เอาจะก่อนเนาะ โอ้ยลาน้อฟ้าเอ้ยฟ้า ห้องความ ละความทิ้วเขาผู้พานลงมาบ้านผู้ไทยเก่า พรสว่างบ้านเล่าฟ้าห้องสีเต้นเต้นเอ้ย บาดว่าฟ้าขนองเล่นหัวใจเต้น ห่วงพี่สายและใจงามงาม เอ้ยโอ้ย โอ้ย ละนาม ละว่า ตอนนี้เด็กเด็กคน หนาวควันลมหาแพ้ตุ้มกระบอกอุ่น สาวหมอลำพ่ออยากตายเกือกคุณ หาหมอลำมาแจกเขาละสั่งแฟนเบาบ่เทียงทำ คิดต่อแฟนไฟกำทางบ้านเก่าจะไปใส่ คิดต่อแฟนทางไกลเพิ่นก็มีเมียแล้ว บ่เป็นตาซะแล้วเศร้าเศร้าสาจะมาหา วาง ลูกชายเจ้ามีบ่มีแล้วไปลูกไผ่แล้วเมื่อปล่อยให้ยาฟัง หรือคุณพี่บ่หวังเก็บบอกวานละบ้านเพิ่นมาบ้าน พี่สิง้อยสันเก็บดอกกระเจียวกลางบ้าน ตู่ลูกชายเจ้าผู้เขียวใบหวาน มาสั่งความลำคาญทำให้น้ องนี่เป็นห่วงเอ่ย ละแนวเว้าแฟนทางไกล แนวเว้าแล้วก็แล้ว แนวเว้าแล้วก็แล้วบ่หวังได้ ละเมนกลมสองละเด้อสายเดินโอ้ย โอ้ย ละนาง เจ็บคออีก